อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันจักรีนะครับพ่อพงษ์ก็มาสวนแต่เช้าเลย มาทำอะไร เดี๋ยวมาชมเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้พ่อพงษ์มาขุดหัวดอกกระเจียวนะครับ อันนี้ขุดตามออเดอร์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เราจะมาขุดดอกกระเจียวไปขายครับ มาตั้งแต่เช้านะครับ นี่ได้เท่านี้นะครับ มาตั้งแต่7 โมงนะครับ ก็ขุดไปตอนนี้ก็9 โมงเนาะ9 โมงกว่าๆก็ร้อนแล้วนะครับ นี่ตามออเดอร์นะครับ นี่ครับหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเราจะขุดเฉพาะ มีออเดอร์มาเท่านั้นนะครับ จะไม่ขุดออกมาไว้กลัวขายไม่หมดแล้วหัวมันจะเสียนะครับ มีออเดอร์มาแล้วเราก็มาขุดนะครับ นี่ครับ หัวดอกกระเจียวตอนนี้ใกล้จะงอกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ในดินกำลังจะแทงหน่อนะครับนี่เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากนะครับสำหรับการปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเพราะว่าถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยพอฝนมาปุ๊บเราก็จะมีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งได้รับประทานทันทีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มนะครับ พร้อมที่จะแตกหน่อแล้วเนี่ยครับ อันนี้ก็คือ ดอกนะครับเนี่ยที่แทงหน่อขาวๆเนี่ยพร้อมที่จะออกมาเป็นดอกนะครับ ก็คือดอกดินนะครับที่จะเกิดมาก่อนคือ ใบจะไม่มีนะครับ มีแต่ดอกโผล่มาก่อนนะครับ สำหรับการนำไปปลูกนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ รับหัวดอกกระเจียวจากพ่อพงไปแล้วนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับที่ซื้อไปก็ซื้อไปเพื่อปลูกกินในครัวเรือน ไม่ได้หวังขาย กันเท่าไหร่นะครับ ก็คือปลูกเพื่อว่า ใช้บริโภคในครัวเรือน การปลูกนะครับ มีหลายๆแบบนะครับ บางคนก็เอาไปปลูกในพื้นที่น้อยโดยปลูกลงในกระถางนะครับ ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยแนะนำให้ปลูกลงแบบเป็นกอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม พอปลูกไปแล้วเนี่ยหน่อมันก็จะเกิดมาเยอะเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ ในหนึ่งกระถาง แล้วก็จะแตก ดอกออกมาให้เราได้รับประทานเลยปลูกแล้ว ถ้าฝนไม่ตกเราก็รดน้ำช่วงนี้ก็ได้กินแน่นอนครับ นะครับ ได้กินทันทีเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เราปลูกไปเนี่ยนะครับ แค่ปลูกไปอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยก็มีดอกโผล่ออกมาแล้วครับ ส่วนใครนะครับที่จะปลูกลงดินนะครับ ส่วนมากปลูกลงดินแล้ว ถ้าเราต้องการให้เป็นฟอร์มกอก็เหมือนกันนะครับ ปลูกแบบนี้แหละนะครับ ใส่ลงไปเป็นหัวแบบนี้ เวลาปลูกก็ขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมก็ บางคนก็ยกร่องแปลงนะครับ เหมือนเราปลูกเหมือนมันสำปะหลังอะนะครับ แต่บางคนก็ปลูกง่ายๆนะครับ อย่างพ่อพงเองก็ปลูกง่ายๆเนี่ยนะครับเนี่ยปลูกลงดินแบบนี้เลย ไม่ได้ทำแปลงอะไรเลยนะครับ ก็ ขุดลงไปในดินนะครับ ก็ลึกก็ไม่ต้องลึกมากนะครับ ลึกไปให้ลงไปในดินประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ฝ่ามือหนึ่งแล้วก็เอาหัวดอกกระเจียวเราเนี่ยนะครับ ลงไปแล้วก็เอาดินกลบเลยนะครับ นะครับ ก็เอาดินกลบเลยนะครับ ส่วนใครที่ยกร่องเป็นแปลงนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ พอยกร่องขึ้นมาเป็นแปลงแล้วแล้วก็ขุดลงไปประมาณฝ่ามือหนึ่งนี้แหละนะครับ แล้วก็เอาหัวดอกกระเจียวลงไป แล้วก็เอาดินกลบนะครับ คราวนี้ระยะห่างระหว่างต้นดอกกระเจียวนะครับ ก็ประมาณ 50-70 เซนนี่แหละครับนี่ครับก้าวหนึ่งเราเนี่ยนะครับก้าวหนึ่งหลุมหนึ่งก้าวหนึ่งหลุมหนึ่งเนี่ยนะครับ เวลาขุดหลุมปลูกนะครับ ก็นี่พ่อพงปลูกก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนระหว่างแปลงนะครับ อันนี้ เริ่มแรกเลยพ่อพงก็ทำเป็นแปลงนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับนี่อันนี้แปลงนี้ 3 ปีแล้วนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำเป็นแปลงนะครับ ยกแปลง แปลงนี้นะครับกับแปลงนี้นะครับ ห่างกันเนี่ยประมาณ80 เซนนะครับเนี่ยระยะห่างเนี่ยเพื่อว่าเราจะเดินนะครับ เดินเก็บได้อย่างสบายนะครับ ส่วน นี่ครับ ระหว่างแถวระหว่างต้นเนี่ยนะครับ เราก็ก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งหลุมหนึ่งก้าวหนึ่งหลุมหนึ่งไปนะครับ ในแปลงนี้จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด3แถวนะครับ ผมปลูกถี่กันมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ รอดูนะครับนี่ครับ ดอกดินก็จะโผล่ขึ้นมาแล้ว ถ้าเกิดฝนมาภายในอาทิตย์นี้ยิ่งจะโผล่มาเร็วนะครับนี่จะเห็นดอกกระเจียวเต็มเลยนะครับ บริเวณเนี้ยนะครับ นี่แหละครับก็คือการปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่นะนี่ครับ คราวนี้การปลูกนะครับ ถ้าเราต้องการลงแปลงแล้วเราต้องการจำนวนหน่อเยอะๆเราก็นำเนี่ยนะครับ หักเป็นแง่งเป็นแง่งนะครับเนี่ยอย่างหัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มีหลายแง่งนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย1 2 3 4 5แง่งก็มีนะครับ6แง่งก็มีนะครับ เนี่ยครับหักเป็นแง่งเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเกิดหมดนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราต้องการหลายต้นนะครับ แต่ว่าการปลูกเป็นแง่งนี่ข้อเสียก็คือ จะทำให้เราได้กินดอกกระเจียวเนี่ย ล่าช้านะครับ คือแทนที่เราจะได้กินตั้งแต่ต้นปี คือปลูกไปปุ๊บเนี่ยอาทิตย์2อาทิตย์เราก็ได้กินแล้วเนี่ย เรากลับไปได้กินปลายปลายฤดูกาลนะครับ เพราะว่ากว่าต้นดอกกระเจียวจะต้นใหญ่แล้วก็หัวสมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นดอกเนี่ยก็ใช้เวลานู่นแหละครับ ปลายฤดูกาลดอกกระเจียวก็คือประมาณช่วงเดือน กันยาตุลานู่นแหละครับ ถึงจะได้ ดอกกระเจียวนะครับ ได้รับประทานนะครับ บางทีก็ ถ้าหัวเล็กอย่างเงี้ยนะครับ เราปลูกไปอาจจะไม่ได้กินดอกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะได้จำนวนต้นเยอะนะครับ หรือว่าบางคนนะครับ ต้องการเอาไปเพาะใส่ถุงก่อน แล้วก็หักเป็นแง่งเหมือนกันนะครับ ถุงดำเราอะนะครับ ถุงดำที่จะเพาะไว้ก่อนนะครับ ก็หักเป็นแง่งเป็นแง่งนะครับ แง่งเล็กๆเนี่ยนะครับ ยิ่งเราหักแง่งเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ต้นเยอะเท่านั้นนะครับ เอาลงชำไว้ในถุง เพาะไว้ในถุงให้เกิดแล้วค่อยเอามาปลูกลงดินก็ได้นะครับ นี่แหละครับก็คือหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่ สวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ วันนี้ก็ได้นะครับ หัวดอกกระเจียวไปเยอะเลย เนี่ยครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ